เอาแล้วยังไงเมื่องานนี้บาเยิร์นเดินเกมเปิดการเจรจากับเป้าหมายลิเวอร์พูลนะ เอาแล้วยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของเคนโดรับทำใจยากหลังลาลิเวอร์พูลดูเกมเตะทีมไม่ได้ในครั้งนี้ เอาแล้วยังไงเปิดสถิติซาร่าฟอร์มตกแรงยิงไปแค่2จากทั้งหมด7เกมในครั้งนี้ เอาแล้วยังไงโค้ชขิงเลยว่าบอกไม่มีวันลาโหงเหมือนที่เทนทำอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงเมื่องานนี้บาเยิร์นมิวนิกตกเป็นข่าวว่าเปิดหน้าเปิดฉากพูดคุยกับตัวแทนของมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซหลังจากที่นักเตะพลาดในการย้ายไปร่วมบ้านผลบอลทีมลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีระบุว่าแม็กซ์เอเบิลผู้ในการกีฬาคนสำคัญของเสือใต้เองนั้นเป็นแฟนตัวยงของแนวรับทีมชาติอังกฤษรายนี้และก็ได้เริ่มต้นการเจรจาเบื้องต้นเพื่อจะสำรวจท่าทีของนักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วท่ามกลางการแข่งขันจากยักษ์ใหญ่ยุโรปอย่างลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดในครั้งนี้ แม้เกฮีจะยังคงทำหน้าที่เป็นผู้นำในแนวรับของพาเลซไล่ล่าผลบอลอย่างมืออาชีพแต่ว่าสัญญาของเขาเองนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งทำให้ต้นสังกัดเสียเปรียบในตลาดซื้อขายโดยหากว่าไม่รีบขายในช่วงเดือนมกราคมนี้เขาจะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ทันทีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 69 โดยแหล่งข่าวยังระบุอีกว่าบาเยิร์นถือว่าความได้เปรียบเหนือกว่าลิเวอร์พูลที่ยังคงต้องการเสริมแนวรับหลังจากที่เผชิญปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายและหากว่าเกฮีตัดสินใจเลือกบาเยิร์นเองการปรับตัวนั้นอาจจะไม่ยากนะเพราะเขาเคยร่วมงานกับไมเคิลโอริเซ่อดีตเพื่อนร่วมทีมพาเลซรวมไปถึงยังเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษกับแฮร์รี่เคนนอกจากนี้เขายังเคยเป็นฟุตบอลอะคาเดมี่ของเชลซีพร้อมกับจามามูเซน่าในครั้งนี้กันอีกด้วย โดยอย่างไรก็ตามการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของบาเยิร์นจะต้องขึ้นอยู่กับอนาคตของ2กองหลังตัวหลักอย่างทางด้านของไดโย อุปเมกาโนและก็คิมมินแจว่าจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหลังพลาดในการคว้าตัวเกฮีในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็กำลังจะประสบปัญหาได้รับจากอาการบาดเจ็บของโจวานนี่ เบรโอนี่และก็อิบราฮิมา โกนาเต้ส่วนเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนายังคงต้องการเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่เช่นกันเนื่องจากว่าแนวรับหลักเนี่ยขิงทีมเริ่มมีปัญหาทั้งอายุและก็ความฟิตในครั้งนี้ อะไรยังไงจอร์แดนแฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษในวัย 35 ปีได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าหลังจากที่ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมอัลอันติฟักในซาอุดิโปรลีกเมื่อปี 2023 ก็ไม่สามารถดูเกมเตะของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านทางการถ่ายทอดสดได้อีกเลยเพราะว่าอยู่กับลิเวอร์พูลมาถึง 12 ปีการย้ายออกจากทีมไปเป็นเรื่องนี้ทำใจได้ยากมากเลยนะและก็รู้สึกแย่อยู่ช่วงหนึ่งไม่สามารถจะดูการแข่งขันของลิเวอร์พูลได้และก็ติดตามการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกน้อยมากๆในช่วงเวลานั้นโดยเมื่อคุณอยู่กับสโมสรแห่งนั้นมานานมากๆแล้วก็จะผูกไปติดกับมันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเลิกเล่นไปแล้วหรือว่าย้ายออกไปช่วงแรกๆเนี่ยมันยากมากเลยนะแต่เวลาช่วยให้คุณทำใจได้แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมในครั้งนี้เลยก็ว่าได้อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้กล่าวโดยทางด้านของฝั่งแฮนเดอร์สันที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดกล่าวอีกอย่างบอกว่าการเลือกย้ายไปที่ซาอุดิโปรลีกตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะไปและก็มีหลายเหตุผลแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อยากที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็มองว่าเวลานั้นเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกนะว่าการได้กลับไปเล่นฟุตบอลในยุโรปเองนั้นจะดีที่สุดจึงได้ย้ายไปที่อาแจ็คซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้ โดยเมื่อคุณอยู่กับสโมสรแห่งนั้นมานานมากๆแล้วก็จะผูกติดไปกับมันไม่ว่าจะเลิกเล่นไปแล้วหรือว่าจะย้ายออกไปช่วงแรกมันจะยากมากหน่อยแต่เวลาจะช่วยคุณทำใจได้แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้เฮนเดอร์สันที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดได้กล่าวอีกว่าการเลือกย้ายไปเล่นในซาอุดิอาโปรลีกตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะไปและก็มีเหตุผลแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและในเวลานั้นก็มองว่าการเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าดีที่สุดอยู่แล้วแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกได้ว่าการได้กลับไปเล่นฟุตบอลในยุโรปนั้นจะดีที่สุดมากกว่าในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงเปิดผลงานล่าสุดของ Mohamed Salah ดาวยิงลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2025 หลังยิงไปได้เพียงแค่ 2 ประตูจากทั้งหมด 7 นัดในพรีเมียร์ลีกฟอร์ม drop หนักเลยนะฮะทั้งค่าเฉลี่ยการยิงและก็การเลี้ยงผ่านคู่แข่งเหลือเพียงแค่ 12.5% เท่านั้นจนแฟนเริ่มเรียกร้องให้อาร์เน่ สล็อตนั้นพักเจ้าตัวบ้างโดยสล็อตเองกุนซือลิเวอร์พูลพาทัพหงแดงลิเวอร์พูลพบกับความพ่ายแพ้มา 3 เกมติดในทุกรายการส่งผลให้เวลานี้โดนอาร์เซนอลแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปแล้วหลังผ่านไป 7 นัดเดินในฤดูกาลนี้ซาร่าสตาร์ลิเวอร์พูลฟอร์มตกไปเยอะหลังเพิ่งยิงไปในลีกแค่ 2 ประตูต่างกับ 7 นัดแรกในช่วงซีซั่นก่อนที่ทำได้ 4 ประตูก่อนจบด้วยการเป็นดาวซัลโวที่ 29 ประตูอีกหนึ่งที่จุดดาวยิงอียิปต์นะฮะวัย 33 ปีรายนี้ฟอร์มหลุดไปเยอะก็คือการเลี้ยงผ่านคู่แข่งโดยที่ซีซั่นก่อนทำได้สำเร็จมากถึง 42.3% ขณะที่ในฤดูกาลนี้เหลือเพียงแค่ 12.5% เท่านั้นผลงานของซาร่าในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 ลงเล่นไป 7 เกมลงเล่นไปทั้งสิ้น 629 นาทีทำไป 2 ประตูทำไป 2 แอสซิสต์โอกาสยิง 9 ครั้งยิงเข้ากรอบ 4 ครั้งสร้างโอกาส 12 ครั้งผ่านบอล 191 ครั้งผ่านบอลเข้าเป้า 141 ครั้งเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้า 3.8% ตัดบอลไป 1 ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมา 24 ครั้ง สัมผัสบอล 295 ครั้ง สัมผัสบอลเขตโทษ 39 ครั้งในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อสตีเวนเจอราร์ดบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบอกฉันว่าฉันไม่มีวันย้ายทีมแบบนั้นอย่างแน่นอนน่าเพราะเตือนถึงความเสี่ยงหลังจากย้ายไปที่เรอัลมาดริด โดยสตีเวนเจอราร์ดตำนานหงแดงลิเวอร์พูลได้กล่าวว่าตัวเขาเองไม่มีทางจะย้ายออกจากสโมสรในแบบที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทำอย่างแน่นอนซึ่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนเด็กท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่อฤดูกาลก่อนและก็ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว10 ล้านปอนด์ทำให้แฟนบอลหลายคนไม่พอใจเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมผู้ลงเล่นให้กับสโมสรบ้านเกิดจนถึงวัย30 กลางๆกล่าวในพอดแคสต์ริโอ เฟอร์ดินานด์ พรีเชนบอกว่าเขาเองยังไม่ได้เลือกเส้นทางแบบนั้นถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเทรนต์ผมไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนนะเจอราร์ดก็ได้กล่าวผมคิดว่าเขาเลือกเส้นทางที่เสี่ยงมากเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สูงเป็นหนึ่งในนักเตะที่จ่ายบอลได้ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นเขาอยู่ในระดับเดียวกับทางด้านของเดวิดเบคแฮมและก็พอลสโคเลยทีเดียวไม่มีข้อสงสัยแต่การย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงพีคของอาชีพทั้งที่สโมสรยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้นั้นมันคือความเสี่ยงเขากำลังเผชิญกับความเสี่ยงอยู่นั่นเองนะผมหวังว่ามันจะได้ผลสำหรับเขาเพราะผมรักเด็กคนนี้จริงๆ ถ้าผมถอดหมวกของแฟนบอลลิเวอร์พูลออกก่อนพูดเนี่ยผมก็พอจะเข้าใจได้อยู่ว่าทำไมใครๆก็หวั่นไหวเมื่อบาร์เซโลนาหรือว่าเรอัลมาดริดมาเข้าหานี่คือผมที่พูดโดยที่ไม่ใส่หมวกแฟนบอลลิเวอร์พูลนะตอนที่โจเซ่ มูรินโญ่อยู่กับเรอัลมาดริดพวกเขาก็มาหาผมจริงๆและแน่นอนว่ามันทำให้ผมนั้นหวั่นไหวมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่เท่ากับตอนอยู่เชลซีเพราะตอนนั้นผมปฏิเสธไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าเงื่อนไขที่พวกเขาต้องการจะให้ผมทำมันเลยไม่เป็นเรื่องใหญ่แต่แน่นอนว่ามันทำให้ผมนั้นหวั่นไหวไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกต่อให้คุณเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ก็ตามทีถ้า2ทีมนี้เข้ามาหามันต้องทำให้คุณคิดได้อย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่ใช่คนแล้วดังนั้นผมเข้าใจในมุมมองของเทรนต์เข้าใจได้เลยนะเขามีเพื่อนซีคือจูดเบลลิงแฮมอยู่ที่นั่นบางทีเขาอาจจะอยากท้าทายตนเองด้วยซ้ำไปเขาชนะทุกอย่างกับลิเวอร์พูลแล้วส่วนหนึ่งนั้นของผมก็เข้าใจเหตุผลในครั้งนี้นั่นดีแต่ทันทีที่ผมสวมหมวกลิเวอร์พูลกลับคืนนายทำอะไรอยู่นายอยู่กับหนึ่งในทีมที่เรียกว่าดีสุดของยุโรปนายกำลังคว้าแชมป์รายการที่ผมยังคงฝันถึงอยู่ในเวลานี้ นายคว้าแชมป์ยุโรปนะและเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของแฟนๆแฟนๆรักนายขนาดนั้นและจะย้ายไปทำไมแต่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมรักลิเวอร์พูลจริงๆในตอนนั้นโดยเจอราร์ดยังเสริมอีกนะว่าเขาเข้าใจว่าทำไมแฟนบอลถึงวิจารณ์เทรนต์และก็ย้ำอีกครั้งว่าหากว่าเทรนต์อยู่ต่อเขาสามารถกลายเป็นตำนานของสโมสรได้เมื่อพิธีกรริโอเฟอร์ดินานด์ถามว่าเจอราร์ดคิดว่าตนเองนั้นสมควรได้สร้างรูปปั้นใหม่ที่ไม่เคยย้ายทีมโดยเขาตอบว่า ผมไม่ต้องการจะสร้างรูปปั้นเพื่อจะรู้สึกถึงความรักจากลิเวอร์พูลในครั้งนี้หรอกนะผมได้รับความรักมากพอแล้วจริงๆความเคารพที่ผมมีต่อลิเวอร์พูลนั้นยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ผมเลิกเล่นสโมสรได้ให้ความรักความห่วงใยและก็ความเคารพกับผมมากกว่าที่เคยได้รับซะอีกในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ